ในเฮียนอีกหลังนึงครับผมอยู่ในบ้านปักผูนี่นะโอ้บ้านน้ำผู <laughs> บ้านปักผู
บ้านปากหูจ้ะ จ้ะบ้าน
ลงเนาะอันนี้ปักผูเนาะแม่เนาะ
บ้านปากหูจ้ะ
สร้างโดนแล้วทีนี้แม่
ฮะ
แต่รุ่นพ่อเจ้าพุทธินะสร้างในรุ่นปู่รุ่นย่าพุ่นก็
อันแต่เก่ามันก็ไอ้นั่นนะสร้างแต่ยายอายุ8 ปีอยู่ชั้นป.2
โอ้ ตั้งแต่8 ปีตอนนี้แม่ตัวอายุจากปีแล้วนะครับผม
ได้70อัน56ปีนี้
75 76แล้วเฮียนเทียบ
76 76 ปีกับปีนี้เนอะ
70 ปีแล้วพี่น้อง
เออ
แต่ขออนุญาตแม่ตัวเบิ่งข้างถึงเลยเด้อ
เออ อันเฮือนครัวอันให้ มันก็สิมันฮอดร้อยแล้ววะตั้งแต่พอ
โอ้แต่กี้เฮ็ดตัวเฮียนขวาไว้ก่อนติ
อันเพิ่นมีซ่องลังตะกี้ก็เฮือนใหญ่นี่เฮือนครัวมันลังใหญ่
โอ
พอ้กันปุกซ่องลังอวยหน้าสิกัน
โอ้ ตอนนี้อีกหลังนึงเลยเฮ็ดเป็นเฮียนขวาติ
จ้ะอันเฮือนครัวเฮือ
เลยเปลี่ยนเป็นสังขาหลังสาสังกะสีเนาะ
ฮะ
ตัวเฮียนขวานี่เปลี่ยนเป็นหลังคาสังกะสีติ
ห้ามแม่เปลี่ยนปีนี้อายแต่ก่อ้นเป็นดินเบิดดินเบิดแล้วมันหัวไล่แล้วอบตเพิ่นเอามาให้ปีกายเนี่ย
โอ แต่ก่อนเป็นดินคอเบิด
เลยได้มาเปลี่ยนเป็นสังกะสีเนาะ
แต่กี้เป็นดินขอเบิดพี่น้อง
เป็นดินนี้เบิดเนี้ยดินน้อยเนี้ยเบิดอ่ะ
ดินขอเขาเจ้าไปเฮ็ดอยู่ไหนแต่ก่อนนะแต่โบราณนะแม่เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ติ
บ้านเฮานี่ก็มีบ้านนะอ๋อซื้อเห็นตะกี้มันแทนละอัน50ต่างเห็นทะลึ่งเนาะมันบ่แหงตะกี้นะ แล้วเดี๋ยวนี้
สร้างทางได้มาเฮ็ดนะแม่ สร้างบ้านเฮานี่ติเฮ็ดเฮียนนะ
พอตาเฮาเนี่ยพอตาพี่น้องเพิ่นซอยกันเบิดบ่ได้จ้าง
เออ อ๋อ โอ้ไทย
ว่าแต่ฝันไม้เป๊กเป๊กบ้านไตบ้านเนื้อกันที่มาซอยกันเบิด ผู้ใดมีข้าวมีน้ำมีฮักมีเมยที่เอามาโฮมกันบ่ได้ซื้อได้ห้า
แม่เจ้าเข้าโฮมเนี่ยมันแดดฮ้อนแม่เจ้าย่างไปโฮมเนี่ย
บ่ได้ซื้อได้ห้า
เออ
ตะกี้นะ
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดซอยกันว่าแต่อันได้ยินเสียงบ่ตอกไม้ได้ยินเสียงฝันไหม
โปกโปกแล้วมารถวัดติ
จ้า
เอาแล้วติกี้อันเฮียนไทเลยเฮาบ่เฮ็ดเป็นนาจัวธรรมดานึกคือเฮ็ดหลังคาซะนี่
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นเฮ็ดเป็นหลังคานาจัวนะ
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่ติ
แล้วแต่จ้ะแต่ก่อนหลังนั้นก็มีหลังนี้ก็หลังไหนก็มีแต่มันขึ้นปลูกใหม่เบิดแล้ว อันนี้มันมี
แต่กี้นะบ้านน้ำผูเนี่ยหลายจังบ้านปะผูนี่หลายจังที่เฮียนหนังแบบนี้นะ
จ้ะแต่ก่อนมันมีหลายหลังอยู่เดี๋ยวนี้มันเลือจากหลังเลือตุแม่ตูน้อมหันแล้วก็บ้านนี้นี่แล้วก็บ้านหลังนี้นี่ แล้วก็ บ้านผู้ใดเลือบ่กี่หลัง
เนี่ยเขาว่าเหียนซะนี่ส่วนใหญ่เป็นเหียนเศรษฐีก็เป็นบ่
เอา อันบ่แม่นว่าแม่เว้าขี้ขุยอันนั้นเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นเศรษฐีนะนายฮ้อยสร้างนะมาฮ้อยอัน
เออ เออ เออเออ อืม
หน้าเพิ่นได้เข้าเป็นพันเข้าหัวเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่กับบ้านผู้ใหญ่บ้านหน้าไปนะ
อืม
แล้วเพิ่นลือออกแล้วอันดินเคาะนะมันบ่มีให้อยู่นะแล้วเพิ่นลือออกเพิ่น
แส
ลูกชายเห็นมาอยู่แล้วเพิ่นแปลงใหม่
แสดงว่า
แล้วแต่เฮือนทั้งทรงเก่าอยู่แต่ฮัก อันหลังคา
หลังคาเปลี่ยนใหม่
จ้ะ
แสดงว่าบ้านปากภูนี่นายฮ้อยหลาย เศรษฐีหลายว่าเหาะ เฮือนแบบนี้นั่นบ่แม่
แต่ก่อนนั้นแม่นมีแต่อันนายฮ้อยนั่น เพิ่นเป็นนายฮ้อยแฮ่ๆ เพิ่นมีนะ
นายฮ้อยช้างติ
นายฮ้อยช้าง มีหึงช้าง มีหึงนา มีหึงอันควาย มีหึงนั่น เพิ่นไปขายช้าง เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ไปนั้น ผู้ฮู้ก็ฮู้เขาตายแต่กี้นะ เดี๋ยวนี้นั้นมันอันเมืองลื่นกันแล้วเนาะ ทอกันแล้วเนาะ
ทอกันแล้ว
อันนี้ก็เห็นเศรษฐีนี่สร้างไปขายสร้างบ้านฟ้ากัน
หลังนี้ก็ดินข้อ
หากบ่แม่นผู้ใหญ่ ผู้นั้นผู้ใหญ่ นั้นผู้นั้นกับผู้ใหญ่ ผู้ไหนกับผู้ใหญ่ ผู้บ้านเนือนกับผู้ใหญ่
ครับ
เพิ่นเป็นเศรษฐี คนแต่กี้นะ
ครับผม
คันนาย นายแท้ เพิ่นบ่ขี้คดขี้โกง ผู้ใดเป็นครูใหญ่ ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ เพิ่นสิเป็นผู้นับหน้าถือตาเบิดบ้าน เป็นใหญ่ในบ้าน อันนี้แฮม อันกรรมการอันวัดผู้นี้นะ มางเขาซื้อแล้วเขามางไปแล้วเขาปลูกใหม่ คนมาซื้อใหม่นี่นะ
แม่ แล้วบัดนี้เฮือนซะนี่มันคือหลายอยู่ในเขตนาอ้อกับปากภูเนี่ย ทางอื่นคือบ่มีคือแม่
อันบ้านนาอ้อนั่นเห็นเป็นบ้านช้างเนาะ
โอ้ ช้างส่วนใหญ่เลยมาแต่นาอ้อ
เห็นเป็นบ้านช้าง อันดินเคาะดินหยังกะบ้านนาอ้อหั้นนะ เห็นอันเฮ็ดอะ อันนี้ก็ได้ไปซื้อบ้านนาอ้อหั้นนะมาเฮ็ดอะ ดินเคาะ ถึงไม้เกต กี้เอาไม้เกตเฮ็ดอัน
โอ้ หลังคาใบเกตติ
ไม้เกต เอาไม้เฮ็ดอันหลังคาเฮือน ไม้เกตน่ะ เพิ่นสิผ่าตัดไม้เป็นท่อนคานี้ แล้วเพิ่นก็สิผ่า ผ่าแล้วก็คานี้เนาะ แล้วก็สีเอาอัน มันหยังก็อันมุ่นจังซี่นะ สว่านมุ่นน่ะ
สว่าน
แล้วก็เอาไม้ตอกตอก เพิ่นละสิเกาะ เกาะเป็นบ้าน เป็นอันบ้านเฮือนเกต แม่นี้ก็มีเนี่ย แล้วบัดนี้เขาน่ะออก เนี่ยออก แล้วเพิ่นเอาสังกะสีมาแหนนี่นะ อันตะกี้มันเล่าอยู่นี่ แล้วแม่เขาไหว้ให้พระปีกายเนี่ย ให้เพิ่นเอาไป มันบ่มีบ่อนเฮ็ด เสาบักใหญ่นะ ของแม่นะ
เป็นหลังคาเกตก็มี หลังคาค้อก็มีติแม่
จ้ะ หลังคาค้อ หลังคาหญ้า หลังคามุงเกต คนสมัยตะกี้นะ
ตะกี้นะเนาะ
อันนี้หาสิมาเจริญใหม่เนี่ย แนวกระเบื้อง กระเบื้องสังกะสีน่ะ
แม่ ผมขึ้นเทิงเฮือนนะเด้อแม่เด้อ
ไปโลด ไปโลดอ้ายไปโลด
ครับ
แม่บ่ว่าหยังหรอก
นี่สิขึ้นเทิงเฮือนพี่น้อง ขึ้นเทิงเฮือน ขออนุญาต
ผมซื้อว่าอันเฮือนนะ มีแต่ขยะ แม่นะ ลูกมาอยู่ก็เอามา ลูกผู้น้อยก็มา เข้ามาต่างจังหวัด ตะกี้เขาอยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ตามธรรมชาตินี่นะแม่
เออ
ขึ้นเทิงเฮียนครับขึ้นเทิงเฮียน
ตะกี้เขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดปะนี้เข้ามาอยู่นะแม่เมียก็อยู่บนหนึ่งผัวก็อยู่บนหนึ่งมีแต่ลูกชายอยู่นำ
แม่เราเว้าไปพร้อม อันนี้เฮียนโบราณ
ลูกชายสองคนเนาะอยู่นำกันเนี่ยนะ เข้าไปงานเบิดแล้วลูกไผ่ก็อยู่ฮาดใหญ่สงขลาหัวผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็อยู่สวรรคโลกสุโขทัยหัว
ครับผม เฮียนเนี่ย เออเฮียนใหญ่
ลูกไผ่ใหญ่นะ
ฝั่งนี้เป็นเฮียนใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้ะเหือนใหญ่เอิ้นเหือนใหญ่
ฝั่งนี้เป็นเฮียนใหญ่โอ้เห็นบ่ประตูลูกฟักอย่างดีพี่น้อง
เออ
ใส่เพดานพร้อมก่อ
คนโบราณแบบนั้นเนาะเอิ้นเหือนใหญ่เอิ้นเกยอันนี้เอิ้นเกย
เกยติ มองออกมาตอออกมานี่เอิ้นเกยติ
เอิ้นเกยนี่นะห่างนอกนะเห็นเอิ้นเกย
เออข้างนอกเอิ้นเกย
เออ
เกยออกมาเนี่ย
นั่นเหือนครัว
เกยออกมาคือยืนออกมาเนาะมัน
จ้ะ
เกยออกมายืนออกมาเนี่ย
จ้ะ
ข้างในมันเป็นเฮียนครัว เฮียนครัวเคยมาทายตั้งแต่กี้นะโอ้ยมีคิงไฟพร้อมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเป็นแบบเก่าวะ
เออ ของเก่าเนาะเออเป็น100 ปีแล้วฮะนะ
มีคิงไฟคือเก่านั่นติแม่โอ้ยเดี๋ยวนี้
เออเตาไฟแบบเก่าฮะเนาะเตาแก๊ส
เตาไฟพุ่นพี่น้อง
รู้เข้ามาไหมเตาแก๊สนะแต่ก่อนแม่ดังแม่มันก็ตั้งเตาไฟให้เนาะ
โอ้ย เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนนะเตาไฟอยู่นี่ก็มืดบ่พี่น้องมืดบ่มืดเตาไฟอยู่นี่
อันไม่ ไม่คือนั่นเพิ่นอาศัยว่า
กองเอี้ยมอยู่นี่ กองเอี้ยมอยู่นี่
อืม
แล้ววันนี้พุ่นนะคล้องก็สิไว้ถึงทาง
อันไม่คือนะอาศัยว่าไว้อัน
พี่จ้ะ
สะดงไทยกระเบียนเพิ่
กระดงใส่อันนั้นอันนี้เนาะ
นยางอันกระดงกระเบียนยางหอบ่ให้มันเป็นมอด
กระดงกระเบียนอยู่ข้างเพียงพี่ควันไฟก็สิข้างขึ้น
เออ ขัวไฟก็ตั้งแต่สมัยแม่เป็นหัวเนาะ
แบบเก่าพี่น้องมันมืด
บัดนี้ลูกเข้ามา ซื้อเตาแก๊สเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้
นี่เหียนเกิน เหียนเกยเหียนเกยเนี่ยเหียนเกย
เอิ้นเกยเนี่ย
เกยออกมา
อืม เพิ่น
สานอยู่ข้างนอกนะแม่เนาะ
อย่าน้ำท่วมนะฮอจ้ะ
โอ้น้ำท่วมตีปีนั้นนะ
น้ำท่วม45นะฮอเทีย
เอ อ
อย่างแต่คืบเดียวนะบ่ท่วมนี่นะบ่ท่วมเกยนี่นะ
อันนี้สารเนาะแม่เนาะ
เออสารเนี่ย
สารเนาะพี่น้องสารเนี่ย ของบัดนี้ห้องน้ำมาเฮ็ดตืมสารล้างถ้วยล้างจานกันลงนี้ใต้ข้างล่างก็เป็นขี้ซีสินะ
เออ ล้างถ้วยล้างจาน อันไม่หึงอันเหินเอิ้นคือ บนไว้ อันซ่าไว้หอบ่ให้บัวอันดวงมันเจาะนะเหินซ่านยังเหินเสี้ยวขึ้นไว้เหิงหัน
เอ อ เออมองถึงขิงไฟนะติ
จ้ะ
แม่นั้นแล้วเปิงมองได้นะแม่
หึ
เปิงนะเฮียนเปิงอยู่มองได้
เปิงนี่ก็เอิ้นเกยก็เอิ้น
เออ
นี่นะเอิ้นเปิงเปิงก็เอิ้นเอิ้นเกยก็เอิ้น
อันมองเดินนี่เอิ้นเปิงติ เดินนี่เอิ้นว่าซั่นน่ะ
เออเอิ้นเปิงก็ได้เอิ้นเกยก็ได้อันนี้นะส่วนนี้นะ
เปิงก็ได้เกยก็ได้
ส่วนไหนเอิ้นในเหือน
ข้างในเอิ้นในเฮียนว่าซั่นพี่น้อง
เอิ้นในเหือน อันตารางนั้นเอิ้นตารางบ่ได้เอิ้นอันไตหุ้นคือจังไงคนไทย
เฮียนนี่แม่ ตาราง บ่ได้เอิ้น แล้วไตกองเอิ้นบ่แม่
เอิ้นตะกองก็เอิ้น
ตากองก็เอิ้นตารางก็เอิ้น
ไตหุ้นก็เอิ้นเอิ้นตะกองก็เอิ้น
ครับ ลักษณะดังนี้เลย
กองเหือนกองสารหันลงไปนี้แต่กองสารเนี้ยไต้หุ้นสารนี้นะ
ไปชุมสันตะกองสาร
เออเอิญบอกคือกัน
แม่จะซื้อว่าสไลก็แม่
ของพัด
แม่ทองผัดบานปากผูครับผม
จ้ะจิตรกรเวช
สร้างตั้งแต่เราอายุ8 ปี เกือบ70 ปีเราเฮียนหลังนี้นะแต่ก่อนนี้เป็นไหนห้อยสร้างตีพอได้ไหม
บออันไปเป็นลูกน้องเพิ่นฮอใหญ่นะไปเป็นลูกน้อง
เออ อืม
อันคนไหนห้อยสร้างนะไปค้า
อืมอืม
อยู่ไปเคเขมรก็ไป
ไปไกลใช่ไหมเนาะ
ซื้อสร้าง
สร้างเมียง
ไปซื้อสร้างแรก
สร้างเมียงเลยเข้าไปเอาอยู่ได้ไหมไปคลองอยู่ได้
ของไปเฮ็ดเขมรก็มีของบ้านเฮาก็มีแต่ลำๆเพิ่นเอาไปเขมร
อืม อืม เอาไปค่ายเขมรติ
ค่ายเขมรก็มีแล้วก็ไปคลองเอาอยู่หุ่นก็มี
โอ้
ไปเป็นลูกน้องเพิ่นพอของ
ภูสะนาวนี่เขาว่าเคยคล้องสร้างได้นี่บ่แม่ภูสะนาวเนี่ยนะ
นะมีมันก็จะมีนะโบราณนะมันมีเบิด
เป็นป่าเนาะ
สร้าง ป่าสร้างดงนะมีเบิดผู้สนาวก็ได้
อื มครับ
ผู้อัน
ภูล่วงก็มีเนาะ
เออ อันนั้นมันหักซุมือนี่ขดไปย่านมันกินเบิดมันยังก็ได้มันเลยมือบ่มีมองกิน
บ่มี เฮียนโบราณพี่น้องเฮียนโบราณ
ฮะฟ้าเฮือนเนี่ยนะเฮือนโบราณฟ้าเฮือนโบราณนะ
เฮียนโบราณ
ป่านเจียปีหัวเห็นบ่เฮือนเลื่อยไม้นะ
อืม
จับเบิ่งแม่อายแปลไม้เนาะบางบางเนาะ
อื
เออเออเนาะ100
ม
ปีกว่าปีแล้วเนาะ
100 ปีแล้วนะ
ตั้งแต่สมัยเขาตู้มอนอันใหญ่กว่า
อืม
ตู้แม่ของ
พอตู้มอนนี่คือทวดแม่นบ่แม่
เออจ้ะ
ครับพอตู้ธรรมดาคือพอตู้คือแม่ของแม่
ตู้คือแม่ของพ่อ
แม่ก็
แม่แล้วก็พ่อใหญ่เนี่ยแม่ใหญ่พ่อใหญ่เนี่ยตู้อันพอตู้ธรรมดานะเอิ้นพอตู้บ่ว่าพอตาคือซุมื้อนี้เอิ้นพอตู้
อืม อืม อื พอตู้ไปตู้ก็คือตาคือยายนะติ
จ้ะ
ครับ
อัน พ่อของแม่นี่ก็แม่ก็เอิ้น พ่อของแม่คันลูกของใหญ่มาก็เอิ้นพอตู้แม่ตู้เอิ้นนี่นะคันนั้น
อืมอืม
พ่อของแม่ฮะเอิ้นพอตู้มอนนั้นบ่ว่าพอตู้มอนอันนั้นบ่ว่าจะพอตู้หวดคือซุมื้อเอิ้นพอตู้มอน
อืมตัวมอนเนาะ
เออจ้ะ
ตัวมอนก็คือทวดเนาะแม่เนาะอืม
จ้ะจ้ะ ตู้หวดซุมื้อ
พอตู้แม่ตู้ก็คือตายายเนาะ
จ้ะ มันมาใหม่เนี้ยอันนี้นะบ่มีค่ามีค่อยลกตะกี้นะมีแต่ค่อย
อืม มีแต่คอยว่ามีผมมีสั้นดอกเนาะ
เออ จ้ะบ่มีอัน
อืมวันนี้เขาเอิ้นพอตู้แม่ตู้เอิ้นแม่ตู้ในเจ้าเครียดบ่แม่
มี บ่ได้เครียดแม่
เนาะมันเป็น